อ่ะอ่านโจทย์ก่อนนะ ข้อ สิบสอง บอกว่าถ้า absolute เนี่ย x บวกหนึ่งเท่ากับสามแล้ว อืมอ่ะคิดคิดเฉพาะอันนี้ก่อน x บวกหนึ่งเท่ากับสาม x เป็นอะไรได้บ้างฮะ x เป็นอะไรได้บ้าง
สอง
สองแน่ๆในกรณีที่เป็นบวกแล้วถ้าเกิดข้างใน absolute ติดลบอ่ะให้มันเป็นลบสามสิ x ต้องเป็นอะไร
ไม่เป็นลบสาม
อ่ะฮะถอด
ไม่เป็น
absolute ลบสามก็ได้สามถูกปะ x ต้องเป็นอะไรถึงได้ลบสาม
เป็นลบสี่
เป็นลบสี่ถูกต้องเอาละเราอ่านต่อและ x มีค่าอยู่ระหว่างลบห้าถึงหนึ่งเอ้า <laughs> เพราะนั้นเมื่อกี้เราคิดได้สองคำตอบคือลบสี่กับสองใช่ไหมมันก็ต้องเป็นลบสี่แล้วล่ะจงหาค่า x คูณด้วย absolute x ก็คือสี่ลบสี่คูณด้วยสี่ สี่ สี่ สิบหกคำตอบคือลบสิบหกอ่ะตอบข้อ A
อืมอืม
เอิ่มยังไม่ทันจะหลดปากกาคิดเลขเลยตอบแล้วโอเคไหมง่ายเหลือเกิน
อืม งั้นก็ก็
นะฮะ
อย่างนี้จบเลย
เออจบเลยคือคิดในใจเลยยังไม่ทันคิดเลยครับอันนี้คืออ่านโดยธรรมชาติใช่ป่ะเราเห็นอันเนี้ยโดยธรรมชาติสมองเราก็คิดละเออ x มันคือสองมั้งถ้ามันไม่สองก็อีกตัวนึงอะลบสี่อะไรเงี้ยใช่ป่ะพออ่านต่ออ้าวแล้วลบสี่อ่านต่ออ้าวถามแค่นี้เหรอตอบเลยนะเท่านั้นไม่ยากง่าย